ทรัพย์สินที่เราจะบริหารจัดการได้เนี่ยเราควรทำอะไรคะในช่วงที่ดอกเบี้ยมันโหต่ำเตี้ยเรี่ยราดแบบเนี้ย
โอ้ย ไม่คือคือคุณคุณอย่าเพิ่งไปพูดตรงนั้นเลยผมพูดแล้วพูดอีกอ่ะพูดแล้วก็เหมือนเหมือนกับคนแบบพูดซ้ำพูดซาก คุณไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย รายรับให้มากกว่ารายจ่ายตั้งแต่เดวันที่คุณทำงานทำให้ได้ว่าแค่นั้นแหละ
แค่นั้นพอเลย
พอแล้ว
อืมอย่ามีหนี้
ให้รายรับ ไม่ต้องสนใจอะไรเลยให้รายรับมากกว่ารายจ่าย
ค่ะ
ตั้งแต่เดวันคุณจะมีหนี้คุณก็ต้องมีภาระหนี้จ่ายเงินต้นดอกเบี้ย มันเป็นรายจ่ายประเภทหนึ่ง
อืม
ถูกไหมคุณผ่อนบ้านคุณก็ต้องมีเงินเดือนระดับหนึ่งถ้าคุณไม่มีเงินเดือนเลยระดับหนึ่งคุณก็ต้องเช่าบ้านก็เป็นรายจ่ายเหมือนกัน
ค่ะ
รายรับมากกว่ารายจ่ายตั้งแต่เดวัน ตั้งแต่วันแรกที่คุณทำงานเออทำให้ได้
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแหละมันคิดออกเองไอ้ที่เหลือมันมาเองคุณไม่ต้องห่วงหรอกไอ้ที่เหลือเนี่ยมัน
อา
ของที่มันอยู่เป็นก้อน
ค่ะ
มันมีมันมีมันมีความเคลื่อนไหวเอง
อืม
คุณเก็บเงินไว้คุณหาคุณไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเก็บเงินน่ะ คุณหาให้ได้มากกว่าใช้กันแล้วกัน
ค่ะ